ขีปนาวุธต่อต้านเรดาร์ เค เอช สามสิบเอ็ด พี เป็นหนึ่งในอาวุธยุทธวิธีที่มีความสามารถสูง ถูกพัฒนาเพื่อใช้ในการปฏิบัติการรบสมัยใหม่ โดยมีจุดประสงค์หลักในการทำลายระบบเรดาร์และอุปกรณ์ควบคุมการยิงของฝ่ายตรงข้าม ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญขององค์การป้องกันทางอากาศ เค เอช สามสิบเอ็ด พี ถูกออกแบบโดยรัสเซียและเป็นรุ่นหนึ่งของตระกูล เค เอช สามสิบเอ็ด ที่เน้นในภารกิจปราบปรามการป้องกันภัยทางอากาศ Seed Suppression of Enemy Air Defenses จุดเด่นของขีปนาวุธรุ่นนี้คือความเร็วระดับความเร็วเหนือเสียง สามารถบินได้ในอัตราแมคสามขึ้นไปและมีระยะยิงไกลกว่ารุ่นทั่วไป ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายจากระยะปลอดภัย ลดความเสี่ยงต่อเครื่องบินและนักบิน ด้านโครงสร้างขีปนาวุธ เค เอช สามสิบเอ็ด พี ใช้เครื่องยนต์จรวดเชื้อเพลิงแข็งร่วมกับเครื่องยนต์รามเจ็ตทำให้สามารถรักษาความเร็วสูงได้ตลอดเส้นทางการบิน หัวรบมีอานุภาพสูงเพียงพอที่จะทำลายเสาอากาศและสถานีเรดาร์หลักได้ในครั้งเดียว ในภารกิจจริงขีปนาวุธ เค เอช สามสิบเอ็ด พี จะถูกติดตั้งกับเครื่องบินขับไล่หลายรุ่น เช่น เอส ยู ยี่สิบเจ็ด เอส ยู สามสิบ เอ็ม ไอ จี ยี่สิบเก้า และรุ่นปรับปรุงอื่นๆ ก่อนทำการยิงนักบินจะใช้ระบบตรวจจับสัญญาณเรดาร์ของศัตรูเพื่อล็อกเป้าหมาย เมื่อยิงออกไปขีปนาวุธจะนำวิถีด้วยระบบ Passive Radar Homing ซึ่งหมายความว่ามันจะติดตามสัญญาณที่เรดาร์ของศัตรูกำลังปล่อยออกมาโดยตรง สิ่งนี้ทำให้ขีปนาวุธมีความแม่นยำสูง และเนื่องจากเป็นการใช้สัญญาณจากเป้าหมายเอง การป้องกันด้วยการติดเรดาร์ก็อาจช่วยได้เพียงชั่วคราว เพราะ เค เอช สามสิบเอ็ด พี ยังสามารถใช้พิกัดตำแหน่งสุดท้ายเพื่อนำวิถีต่อไปจนถึงเป้าหมายได้ ในมุมมองเชิงยุทธศาสตร์ขีปนาวุธ เค เอช สามสิบเอ็ด พี ไม่เพียงเป็นเครื่องมือทำลายระบบป้องกันภัยทางอากาศ แต่ยังเป็นเครื่องมือทางจิตวิทยา ทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องลังเลในการเปิดใช้เรดาร์เต็มรูปแบบ ซึ่งส่งผลให้ขีดความสามารถในการป้องกันลดลงอย่างมาก เทคโนโลยีเช่นนี้แสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าทางวิศวกรรมและการออกแบบระบบอาวุธสมัยใหม่ ทั้งในด้านความเร็วการนำวิถีและประสิทธิภาพการทำลายเป้าหมาย ขีปนาวุธ เค เอช สามสิบเอ็ด พี จึงถือเป็นอาวุธที่มีบทบาทสำคัญต่อสมรภูมิทางอากาศยุคปัจจุบัน และเป็นเครื่องยืนยันว่าการควบคุมท้องฟ้าในสงครามนั้นต้องเริ่มจากการทำลายดวงตาและหูของศัตรูเสียก่อน กลางเวหาอันกว้างใหญ่เครื่องบินขับไล่พุ่งทะยานเหนือเมฆ เสียงเครื่องยนต์คำรามดังกึกก้อง ท่ามกลางภารกิจอันตรายที่เดิมพันด้วยชีวิต นักบินกำลังเตรียมอาวุธพิเศษขีปนาวุธต่อต้านเรดาร์ เค เอช สามสิบเอ็ด พี อาวุธที่ถูกสร้างมาเพื่อทำลายดวงตาและหูของศัตรู ทันใดนั้นสัญญาณเรดาร์ของฝ่ายตรงข้ามเริ่มกระพริบบนจอ นักบินเพ่งมองล็อกเป้าหมายอย่างแม่นยำแล้วปล่อยขีปนาวุธออกจากปีกเครื่อง เสียงหวีดแหลมของจรวดพุ่งแหวกอากาศ ความเร็วเหนือเสียงทำให้มันหายลับไปในชั่วพริบตา เค เอช สามสิบเอ็ด พี ใช้พลังจากเครื่องยนต์จรวดและรามเจ็ตเร่งทะยานตรงไปยังแหล่งกำเนิดสัญญาณเรดาร์ มันไม่ต้องพึ่งคำสั่งจากนักบินอีกต่อไป เพียงติดตามสัญญาณเป้าหมายอย่างมั่นคง ไม่ว่าเรดาร์จะพยายามปิดเพื่อหลบเลี่ยง มันก็ยังคงมุ่งหน้าไปด้วยข้อมูลตำแหน่งสุดท้าย แล้ว แสงวาบสว่างจ้าก็ปรากฏกลางฟ้าสถานีเรดาร์ถูกทำลายเศษซากกระจายไปทั่วพลังแห่ง เค เอช สามสิบเอ็ด พี ไม่เพียงทำลายโครงสร้างแต่ยังทำลายความมั่นใจของศัตรูทำให้พวกเขาลังเลที่จะเปิดเรดาร์อีกครั้ง ในโลกแห่งสงครามสมัยใหม่ใครที่ควบคุมท้องฟ้าได้คือผู้ที่กำหนดชะตาของสมรภูมิและ เค เอช สามสิบเอ็ด พี ก็คือกุญแจสำคัญที่ปลดเปลื้องท้องฟ้าให้ปราศจากการจับตาของฝ่ายตรงข้ามอย่างแท้จริง